สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ KanaKiss ค่ะ และในวันนี้นะคะคะน้าก็จะมารีวิวชาดา นี่เลยค่ะ เป็นบะหมี่เผ็ดเกาหลีที่ฮอตที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คะน้าว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยต้องเคยลองชิมมาแล้วแน่เลย แต่คะน้าเนี่ยก็ยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวคะน้าก็จะมาลองดูค่ะ ด้านหน้าซองนะคะเขาก็จะเขียนว่า Hot Chicken Flavor Ramen ราคาของเจ้านี่ที่คะน้าเห็นนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ สามสิบ บาท ถึง เจ็ดสิบ บาทกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วแต่ร้านค่ะ ส่วนวิธีทำนะคะ ก็ให้เราเนี่ยนำบะหมี่นะคะ ไปต้มในน้ำร้อนค่ะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ พอหลังจาก ห้า นาทีแล้วเนี่ยเราก็เทน้ำร้อนออกค่ะ แล้วก็ฉีกซองเครื่องปรุงนะคะ ปรุงลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาชิมกัน มาเริ่มทำกันเลย ปิ้ง อุปกรณ์มาแล้วค่ะ ก็จะมีถ้วยนะคะ มีส้อม แล้วก็มีน้ำร้อนค่ะ แกะกันเลย โอ้ บะหมี่ของเขาเส้นใหญ่มากๆเลยค่ะ เส้นอวบอ้วนสุดๆ ก้อนเบ้อเร่อเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ทิ้งไว้ ห้า นาทีแล้วเทน้ำออกค่ะ ปิ้ง ผ่านไป ห้า นาทีแล้วค่ะ คะน้าก็ไปเทน้ำออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย อยากบอกว่าเส้นเขาหนานุ่มมากๆเลยนะคะ เส้นใหญ่มากๆ เอาล่ะขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ ก็จะมีมาให้เราทั้งหมดสองซองค่ะ เทกันเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากอะ โอ้ย แค่กลิ่นก็เผ็ดแล้วอะ มันเยอะมากเลยอะ จะกินหมดไหมอะ เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เอาล่ะเรียบร้อย คือคะน้าเนี่ยจะขอเท้าความก่อนนะคะ ว่าคะน้าเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินเผ็ดเลยค่ะ ไม่กินเผ็ดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยวนะคะคะน้าก็จะไม่ใส่พริกป่นเลยค่ะ ไม่ใส่เลยนะคะ แล้วก็ส้มตำค่ะคะน้าจะกินส้มตำแบบที่ให้แม่ค้าเนี่ยบอกว่าไม่ต้องใส่พริกเลยสักเม็ดนึงนะ ไม่เอาเลยค่ะ คะน้าก็ไม่รู้นะคะว่าคะน้าเนี่ยจะรอดกับบะหมี่เผ็ดเกาหลีนี่หรือเปล่า เพราะคะน้าไม่กินเผ็ดเลย ดังนั้นคะน้าต้องมีตัวช่วยค่ะ ปิ้ง เป็นน้ำเปล่าค่ะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้ก่อน สู้ตาย เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
คือแบบว่ามันร้อนๆในปากค่ะ แล้วมันก็แบบแสบปากอะ ขอกินน้ำ เผ็ดอ่ะ ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ดอ่ะ แสบปาก เหลืออีกเพียบเลย
เหลืออีกเพียบเลย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ เผ็ดมาก ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่สู้จริงๆค่ะ นี่คือแบบ อยู่ในห้องแอร์นะ แต่แบบ รู้สึกว่าร้อนมาก น้ำตาจะไหล แสบปากมากค่ะ กินไม่หมดค่ะ สิ่งนี้คะน้าขอยอมแพ้ เหลือเต็มเลยอ่ะ เสียดายมากๆ ดื่มน้ำหมดขวดเลย เอาละค่ะ สรุปว่าคะน้าเนี่ยขอยอมแพ้นะคะ เพราะว่ามันเผ็ดมากจริงๆค่ะ คะน้าไม่สามารถที่จะทนกินมันได้จนหมดทั้งซองแน่นอนค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งปิดคลิปนี้กันนะคะ เพราะว่าคะน้าเนี่ยมีกิจกรรมที่จะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันค่ะ นั่นก็คือแทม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 นี่เลยค่ะของรางวัลที่วันนี้คะน้าจะเอามาแจกค่ะ นั่นก็คือบะหมี่เผ็ดเกาหลีนั่นเองค่ะ แบบที่คะน้ากินเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สิบ รางวัลค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากได้บะหมี่เผ็ดเกาหลีนี้นะคะ ก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรมที่คะน้าได้จัดขึ้นนี้เลยค่ะ กติกามีอยู่ว่าให้เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ของคะน้าเลยค่ะ บอกเหตุผลว่าเพราะอะไรถึงอยากได้บะหมี่เผ็ดเกาหลีนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อและที่อยู่ของตนเองค่ะสำหรับคอมเมนต์ไหนนะคะ ที่โดนใจคะน้าก็จะรับไปเลยบะหมี่เผ็ดเกาหลีส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะหนึ่งซองคะน้าจะประกาศผลผู้โชคดีในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ในแฟนเพจของคะน้าค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปกดไลค์แฟนเพจของคะน้าเนี่ย อย่าลืมตามเข้าไปกดไลค์กันเยอะๆนะคะ อ๋อ แล้วส่วนใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ให้คะน้าเนี่ย อย่าลืมกด subscribe ให้คะน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และคะน้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถกินบะหมี่เผ็ดเกาหลีให้หมดซองได้ เพราะคะน้าเนี่ยกินเผ็ดไม่เก่งจริงๆค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปของคะน้านะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย